น้ำทิพย์บุญยฤทธิ์นะคะ ดิฉันเป็นกรรมการผู้จัดการนะคะ ของบริษัท Marvalic Health ค่ะ บริษัท Marvalic Health ของเราทำอะไรบ้าง บริษัท Marvalic Health ของเรารับผลิตอาหารเสริมนะคะ ในทุกๆแบบที่เป็นไม่ว่าจะเป็นแคปซูล แท็บเล็ต ผงชงดื่ม เวย์โปรตีนนะคะ ตรงนี้เราเนี่ยขออย.ให้ด้วยนะคะ เรามีมาตรฐานของการผลิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ISO GMP HACCP นะคะ แล้วก็ ISO 9001 นะคะ เรามีมาตรฐานของการส่งออกนะคะ ซึ่งลูกค้าเนี่ยที่เข้ามาผลิตที่เราเนี่ย เรามี RD ที่ทำสูตรให้โดยเฉพาะของแต่ละแบรนด์เลยนะคะ จุดเริ่มต้นของ Marvalic Health นะคะ ก่อนที่จะมาเป็นโรงงานเนี่ยนะเคยทำแบรนด์ทำกับที่อื่นๆนะคะทำกับโรงงานอื่นๆ แล้วเราก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย มันยังไม่ตอบโจทย์กับสิ่งที่เราอยากได้ และด้วยเราจบวิทยาศาสตร์ แล้วก็อีกทีมผู้บริหารของเราก็มีจบ food science อีกหลาย ๆ ท่าน เราก็เลยมารวมตัวกันเพื่อเอาความรู้ที่เรามีมาร่วมกัน แล้วก็มาทำโรงงานนะคะ ซึ่งเราเนี่ยได้พัฒนาสูตรในสิ่งที่ตลาดต้องการ และเรายังมีการ co งานวิจัย เราเพิ่ง sign MOU นะคะกับทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ เรามีการ sign MOU ซึ่งลูกค้าที่มาผลิตกับเราจะมีงานวิจัย มีนวัตกรรมใหม่ ๆ ของตลาดโลกด้วยค่ะ เรารับนำเข้าอะนะคะ อย่างลูกค้าที่ต้องการนวัตกรรมของทางเกาหลี หรืออเมริกาหรือประเทศอื่น ๆ เราสามารถนำเข้าสารสกัดให้ได้ด้วยค่ะ หรือจะผลิตมาเลยก็ได้ค่ะ และสำหรับใครที่อยากจะทำแบรนด์นะคะ หรืออยากจะมีแบรนด์เป็นของตัวเอง แค่เดินเข้ามาที่ Marvalic นะคะ เราจะมีทีมในการแนะนำ support ทุกอย่างเลยนะคะ เพราะด้วยเราทำแบบ one stop service เราจะมีทีมแนะนำตั้งแต่ในการเริ่มต้นของผลิตภัณฑ์ ลูกค้าอยากได้อะไรนะคะ packaging เราก็จะมีทีมในการออกแบบโลโก้ packaging โทนสี ให้มันเข้ากับผลิตภัณฑ์หรือความต้องการของลูกค้านะคะ อันนี้คือแค่บอกความต้องการนะคะ เรามี RD ในการวิจัยพัฒนาสูตรในส่วนของที่เป็นของลูกค้า และก็พร้อมขออย.ให้ลูกค้าได้จัดจำหน่ายได้เลยนะคะ สุดท้ายนะคะยังมีทีมการตลาดนะคะ ตอนนี้เรามี Marketing นะคะ ในด้านของโซเชียลมีเดียนะคะ เพื่อให้คำแนะนำให้คำปรึกษาได้ค่ะ แล้วเวลาส่งออกเราก็ยังมี Certificate ใบต่างๆเนี่ยให้คุณแนบในการส่งออกได้ด้วย ถ้าสนใจนะคะสามารถติดต่อเข้าที่เพจ Marvalic Health ได้เลยค่ะ หรือเว็บไซต์ marvalichealth.com นะคะ เบอร์โทรแล้วก็ไลน์นะคะ ตรงนี้ได้เลยค่ะ